เคยรู้สึกไหมครับว่าการเติมเกมเป็นเรื่องที่ยาก เมียจับได้ตัดบัตรไม่ผ่าน แต่พอผมได้มารู้จักกับร้าน LEGENDS SHOP ปัญหาของผมก็หมดไป มันทำให้การเติมเกมของผมเป็นเรื่องสันติ หลักฐานไม่เหลือ ปลอดภัย ราคาก็ถูก สะดวกรวดเร็ว ขายกันตรงๆเลยละกัน LEGENDS SHOP ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิปนี้นะครับ
สวัสดีครับผมเพื่อนๆชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผม junqko ในเกม Ragnarok X Next Generation นั่นเองครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงเรื่องของอุปกรณ์สวมใส่นะครับผมว่าเฮ้ยสรุปแล้วเนี่ยเราควรใส่อะไรกันแน่ ของขาวของฟ้าของวาหรือของทองดีนะครับ หลายๆคนงงมากนะครับว่าคือแบบไม่รู้ว่าตัวเองควรจะใส่อะไรเห็นอันนู้นแนะนำสีฟ้าก็แบบลุยสีฟ้าเลย อันนี้แนะนำสีขาวก็ขาวเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคลิปนี้เนี่ยคือผมอยากจะมาอธิบายให้เข้าใจแล้วกันนะครับว่าของแต่ละอย่างเนี่ยคือมันมีดีมันมีอะไรยังไงบ้างนะครับ แล้วเพื่อนๆที่ดูไปเนี่ยก็เอาไป adapt ปรับแต่งเอาเองตามสไตล์หรือว่าตามกำลังของเพื่อนๆได้เลยนะครับอ่ะโอเคครับมาดูที่ตลาดกลางแล้วกันนะครับ ง่ายที่สุดนะครับอ่ะผมจะดูในส่วนของคาถาละกันนะครับเพราะช่องเราเป็นช่องพระนั่นเองนะครับโอเคครับ เริ่มกันที่ของขาวก่อนนะครับ ของขาวเนี่ยเป็นอุปกรณ์ที่เราสามารถหาได้จาก dungeon รายวันทั่วไปนะครับถ้าเกิดเป็นระดับง่ายเนี่ยมันก็จะมีเป็นพวกเสื้อรองเท้าผ้าคลุมอะไรพวกนี้ ถ้าเป็นระดับยากก็จะมีเป็นอาวุธ แล้วก็พวก talisman แล้วก็ประดับนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือ basic ของการหาอุปกรณ์ขาวนั่นเองนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือการเปิดกาชานะครับผมถ้าเราไม่ได้ของฟ้าเราก็จะได้เป็นพวกของขาวอะไรพวกนี้มาเราก็สามารถหาได้เหมือนกันนะครับโอเคนะของขาวนะครับมีทั้งหมด 6 เซตด้วยกันนะครับอันนี้อยากให้จำเอาไว้เลยว่ามี 6 เซตนะครับ6เซตเนี่ยก็จะแบ่งเป็นเลเวล25เลเวล40เลเวล50 60 70 แล้วก็ 80 นั่นเองครับซึ่งแต่ละอันเนี่ยความสามารถของเซตเนี่ยจะแตกต่างกันนะครับเอาแบบที่เพื่อนๆคุ้นๆกันก่อนแล้วกันก็คือช่วงเลเวล25 40 อะไรพวกนี้นะครับถ้าเป็น 25 เนี่ย คือเนี่ยเห็นไหมครับ Golden Spike อันนี้ก็คือเราจะเป็นเซตที่แบบว่าใส่ 3 ชิ้นแล้วเราจะได้สะท้อนนะครับถ้าเลเวล40 ล่ะก็จะได้เป็น Touch of the Sea นะครับใส่ 3 ชิ้นเนี่ยเมื่อเราไปฟาร์มมอนนะครับมอนเลือดต่ำกว่า 30% ปุ๊บ damage เราแรงขึ้นนะครับถ้าเราเลเวล50ตรงนี้ หลังจากเข้าการต่อสู้ทุกๆ10 วิจะปล่อยพิษออกไปอะไรเงี้ยครับคือเซตแต่ละเซตเนี่ยมันไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ขึ้นอยู่กับอาชีพนะครับแล้วก็ความต้องการของเพื่อนๆอย่างสมมุติว่าผมเล่นพระผมก็ชอบอันนี้เพราะว่ามันสะท้อนได้แต่ถ้าเกิดใครเล่น snipe นะครับแล้วไปใช้ธนูขาว25สไนแบบมันไม่ใช่ตัวที่แบบว่าต้องโดน damage เรื่อยๆแล้วเลือดเขาก็ไม่ได้เยอะจะเอาสะท้อนไปทำไมอะไรแบบนี้ครับสไนเขาก็จะมาเอาแบบเนี้ย มาเอาแบบ พอมอนแบบเลือดน้อยกว่าเท่าไหร่เท่าไหร่เขาก็จะยิงแรงขึ้นแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ละอาชีพเนี่ยคุณก็ดูเซตที่เหมาะสมกับตัวคุณด้วยนะครับอีกหนึ่งอย่างนะครับที่เป็นจุดเด่นของอุปกรณ์สีขาวเลยคืออุปกรณ์สีขาวเนี่ยสามารถที่จะปรับแต่งได้นั่นเองครับปรับแต่งนะฮะก็คือจะเป็นอารมณ์ประมาณว่าเนี่ยครับปรับแต่งอุปกรณ์เนี่ยมันจะเดินไปนะครับเพื่อเพิ่มค่า status เบื้องต้นนั่นเองครับ งงไหมงงไหม เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนอันนี้โล่เลเวล40นะครับที่ผมใส่อยู่ตรงนี้กดปรับแต่งปุ๊บเนี่ยมันจะเดินมาที่ปรับแต่งเลยนะฮะ ปุ๊บเห็นไหมฮะมันก็จะมีให้ปรับแต่งนะครับเป็นขั้น1ขั้น2ขั้น3อะไรเงี้ยนะครับก็เราสามารถที่จะปรับแต่งตรงนี้ได้ปรับแต่งเพื่ออะไรครับปรับแต่งเพื่อให้ค่าพื้นฐานตรงนี้มันเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ย ถ้าเราใส่ คาถา25แล้วแบบ โอ้โหเราไปลงดันสตูปเราได้คาถา60มาแล้วเราต้องเปลี่ยนไหมถ้าเราต้องการสะท้อนเราก็ไม่ต้องเปลี่ยนนะครับเพราะว่าคาถา25เนี่ยก็สามารถปรับแต่งให้ค่าพื้นฐานเท่ากับคาถาเลเวล60ได้นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเลือกเอาจากเซตเป็นหลักนะครับ เลือกเอาจากเซตเป็นหลักนะเราเล่นอาชีพไหนเราต้องการเซตอะไรต้องการเซต damage เซตสะท้อนเซตพิษอะไรอย่างเงี้ยก็คือเราสามารถเลือกได้เลยตามสายของเรานะครับแล้วก็ข้อดีต่อมาของสีขาวเนี่ยก็คือมันใช้ค่าตีบวกที่ถูกที่สุดนะครับใช้ทรัพยากรที่น้อยที่สุดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็จะได้ตีบวกแบบสบายๆหน่อยนะครับไม่เครียดมากจนเกินไปนั่นเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเวลาซ่อมนะครับก็คือซ่อมถูกด้วยนะครับถ้าเกิดว่าของมันแตกหรือเกิดอะไรขึ้นมานะครับเราก็จะแก้ตรงนั้นไปได้นะครับผมอันนี้คือของสีขาวนะครับมีทั้งหมด6เซตคุณเลือกเอาเลยตามเซตที่ต้องการทีนี้มาดูของสีฟ้านะครับ สีฟ้าเนี่ยอย่างแรกเลยที่ผมอยากให้ทุกคนทราบนะครับคือสีฟ้าเนี่ยมีแค่1เซตเท่านั้นนะครับมาดูที่คาถาก่อนคาถาเนี่ยเป็นคาถาสีฟ้าเริ่มต้นเลเวล30เลยนะครับของสีฟ้าเนี่ย มีแค่เซตเดียวเท่านั้นนะครับเป็นเซต Ferocity นะครับ Payback แล้วก็ Giant Bane นะครับผม3เซตเท่านั้นแล้วเราสามารถที่จะอัพไอของสีฟ้าเนี่ยจากเลเวล30สู่40 50 60แบบนี้ได้นั่นเองครับนี่ฮะคาถา40มันก็จะกลายเป็นเซตที่เป็น Ferocity Level 2ก็คือเซตเดียวกันนั่นแหละแต่แค่เลเวลมันเพิ่มขึ้นเลเวลมันเพิ่มขึ้นอารมณ์เหมือนกับว่าเราปรับแต่งสีขาวนั่นแหละครับ โอเคขอย้อนไปนิดนึงนะครับแล้วสีฟ้าหายังไงนะครับสีฟ้าเนี่ย เราเนี่ยสามารถหาได้จากการเอา ตัวพวก ของวัตถุดิบที่ได้จาก dungeon รายวันเนี่ยไป craft นั่นเองครับ เนี่ยครับถ้าเรากดมาดูที่ item ใช่ไหมครับเนี่ยครับ craft อุปกรณ์ใช่ไหมเนี่ยมันก็จะมีพวกหนวดแมงทองอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้พูดถึงอาวุธละกันนะฮะเพราะว่าจริงๆมันก็ใช้ทุกอย่างนะครับแต่บางอย่างแค่มันเอาไป craft เสื้อเอาไป craft ผ้าคลุมเอาไป craft รองเท้าอะไรอย่างงี้นะครับอ่ะหนวดแมงทองเนี่ยเห็นไหมติดประมูลตลอด Corsair Chain Hook นะครับหรือว่า Osiris Curse อะไรแบบนี้ครับคือมันติดประมูลตลอดนะครับเพราะว่ามันใช้ craft อุปกรณ์สีฟ้านั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยใครจะใช้สีฟ้าเนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องงงว่า4 30 40ต้องอะไรดีเพราะว่าสุดท้ายแล้วคุณก็สามารถที่จะอัพไปได้ถึง60อยู่แล้วนะครับผม อยู่แล้วนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าได้มาก็ใช้นะครับแล้วก็ค่อยๆไต่เต้าขึ้นไปได้โดยที่ไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะครับ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะได้มาก็คือเราเปิดกาชาแล้วเราโชคดีมากๆได้ของสีฟ้าตรงกับสายตัวเองนั่นเองนะครับ แล้วของสีฟ้าเหมาะกับใครนะครับของสีฟ้าเนี่ยก็นี่ฮะมันก็จะมีทั้งหมดแบบ3แบบนะครับเราสามารถที่จะดูได้นะครับการฆ่า unit แต่ละตัวจะเพิ่ม Final Damage Bonus 1% นาน 30 วินาทีทับซ้อนสูงสุด 5 ครั้งอันนี้คือ Ferocity Level 1 นะครับนั่นหมายความว่าเวลาคุณฟาร์มมอนพอมอนตาย 1 ตัว damage คุณจะเพิ่ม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 จนมากสุดที่ 5% นั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดคุณอัพไปเป็น Ferocity Level 2 Level 3 เนี่ยไอ้ damage ที่มันเพิ่มขึ้น 1% มันก็จะเป็น 1.5 2% 2.5 อะไรแบบนี้นะครับมันก็จะแรงขึ้นกว่านี้อีกนะครับ เซต6ชิ้นนะครับการสูญเสีย HP ทุกๆ 20% จะทำ damage ไร้ธาตุ 25% ของ damage ที่ได้รับต่อศัตรูทั้งหมดในระยะ 4 เมตรและลด P Attack และ M Attack ของเขา 10% นะอันนี้ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันเป็นเหมือนกับสาย burn เลือดอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็เซต8ชิ้นเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่จะตีบอสเป็นหลักเพราะว่ามันจะทำ damage ต่อบอสเพิ่มขึ้น 5% นะถ้าเลเวลสูงๆก็อาจจะ 20% อะไรแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้จะเป็นเซตสีฟ้านะครับเซตสีฟ้าก็จะดูแลยากกว่าเซตสีขาวนะครับเพราะว่า 1 คือทรัพยากรในการตีบวก จะเป็น 2 เท่าของสีขาวสมมุติว่าตีบวก 3 สีขาวใช้ 8 สีฟ้าจะใช้ 16 แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเป็น 2 เท่านะถ้าเกิดคุณ แบบรู้สึกว่าเฮ้ยของตีบวกมันแพงนะครับเราก็อาจจะเล่นเซตขาวก็ได้ถ้าเรารู้สึกว่าของตีบวกมันถูกเพราะว่าแต่ละเซิร์ฟเวอร์ของตีบวกเนี่ยราคามันไม่เท่ากันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนๆว่าจะเลือกขาวหรือเลือกฟ้านะครับแต่ข้อดีนะครับของสีฟ้าคืออะไรครับคือเวลาเราบวกเนี่ยถ้าบวกที่เท่ากันนะครับสีฟ้าจะสูงกว่าค่อนข้างมากนะครับผม สมมุตินะบวก2เนี่ย สมมุติว่าของขาวบวก2ได้ 8% ของฟ้าบวก2จะได้ 16% อันนี้สมมุติเฉยๆนะประมาณนี้ครับคือเวลาตีบวกเนี่ยของฟ้าเนี่ยมันจะได้เปอร์เซ็นต์ตรง refine ที่มากกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครต้องการที่จะแบบ ไม่ได้ว่ะอย่างนี้ต้องเอาตีบวกเยอะๆแบบอยากได้ค่าตรงตีบวกเยอะๆเนี่ยก็เล่นของฟ้าไปเพราะของฟ้าเนี่ยมันให้ stat ที่สูงกว่าถ้าบวกเท่ากันนะครับโอเคนะ โอเคนะ จบไปนะครับของขาวของฟ้าเนี่ยเราน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับรู้กันแล้วนะครับต่อมานะครับก็คืออุปกรณ์ ที่เป็นของม่วงนะครับของม่วงเนี่ยก็คือมันจะเป็นเซตของทางเสื้อผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านั่นเองนะครับ3ชิ้นนี้ นะฮะ เซตที่นิยมนะครับก็คือเซตวาคิลี่ก่อนนะครับเซตวาคิลี่เนี่ยเป็นเซตเรียกได้ว่าเป็น end game เลยก็ได้ของ patch ตอนนี้นะครับผมเพราะว่ามันเป็นเซตที่ถึกที่สุดนะครับแล้วก็ได้เลือดเยอะนะครับเวลาการตีบวกอะไรขึ้นมาเนี่ยคุณจะได้เลือดค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็จะมีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนะครับเป็นเซต Blood Battle นั่นเองนะครับของวาคิลี่เนี่ยก็สามารถปรับแต่งขึ้นไปได้นะครับปรับแต่งขึ้นไปได้เหมือนกันนะครับเมื่อได้รับ damage ทุกๆ 10% ของ Max HP จะเพิ่ม Final Damage Reduction 5% นาน 10 วิทับซ้อนกันสูงสุด 5 ครั้งนั่นหมายความว่าคุณจะโดนเบาลง 25% นะครับตัวนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่แบบ อยากเล่นแบบเซตถึกๆเป็นหลักนะครับโดน damage เบาๆอะไรเงี้ยก็โอเคนะครับอ้าวแล้วของนี้หาจากไหนนะครับง่ายๆเลยครับเราลงดันทุกวันเนี่ยเราจะได้เหรียญที่ชื่อว่า Valkyrie นะครับถ้าเรากดที่ไปทันทีปุ๊บเนี่ยมันจะเดินไปที่ NPC แล้วก็มีให้แลกเลยนะครับผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับรองเท้า Valkyrie นะฮะ ว่าโหดขนาดไหนนะครับอันนี้รองเท้า Valkyrie บวก2นะครับ กับฝั่งซ้ายเนี่ยเป็นรองเท้าขาวนะครับ Sandal นะครับบวก4นะครับถ้าเพื่อนๆเทียบดูตรง refine เห็นไหมครับว่ามันเท่ากันเลยนะครับมันเท่ากันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดเราบวกของ Valkyrie ขึ้นไปบวก4เท่ากันปุ๊บเนี่ย refine ตรงเนี้ยคุณจะขึ้นเป็น2เท่า นะครับคุณก็จะได้ max เลือดที่มากกว่านะครับในบวกที่เท่ากันนะฮะแล้วก็แถมยังได้เซตที่โคตรถึกด้วยนะครับ ขอเสริมนิดนึงแนะนำไปเลยละกันสำหรับเซต Valkyrie นะครับถ้าเกิดว่าคุณอยากได้เลือดเยอะๆนะครับ ถ้าคุณเป็นสายเวทนะครับถ้าคุณเป็นสายเวทนะ แนะนำให้มาเลือกที่ผ้าคลุมก่อนนะครับเพราะว่าผ้าคลุมเนี่ย จะเพิ่มให้สายเวทเยอะพวก Priest หรือพวก wizard อะไรพวกนี้นะครับผมประมาณนี้นะคุณสังเกตได้จากตรงค่าพื้นฐานก็ได้ครับเนี่ยถ้าเกิดเป็นของพวกสายเวทนะครับที่เป็นของอาโคพีท wizard อะไรพวกนี้นะครับผมก็ เห็นไหมครับผมว่า max เลือดเนี่ยจะอยู่ที่ 5,850 แต่ถ้าคุณมาดู Valkyrie ตัวนี้เห็นไหมเหลือแค่ 3,900 นะครับ อันนี้จะเป็นของ Knight Rune Knight Merchant อะไรพวกนี้นะครับ ถ้าเป็นของนักธนูล่ะโอ้ยิ่งน้อยไปอีก 2,925 นะครับแต่มาดูที่รองเท้านะครับ รองเท้าของ Priest หรือรองเท้าของ Wizard เนี่ยเหลือแค่ 1,950 แต่อาชีพอื่นเห็นไหม 5,850 นะครับ อันนี้ล่ะ 4,800 นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ต้องเลือกดีๆตามอาชีพเรานะครับ ว่าจะซื้ออะไรก่อน ผมก็พลาดไปซื้อรองเท้ามาก่อน เพราะว่าเอ้ยเราไปฟังจากคนที่เล่นกายภาพมาแล้วแบบเฮ้ยรองเท้ามันเพิ่มเลือดเยอะสุดนะครับ แต่จริงๆไม่ใช่นะคือมันแบ่งประเภทไว้เรียบร้อยแล้ว ถ้าเกิดเราเป็นสายเวทสาย Priest อะไรเงี้ย ก็แนะนำให้ซื้อเป็นผ้าคลุมก่อน เพราะว่าเพิ่มเลือดที่ค่อนข้างเยอะมากนั่นเองนะครับผมโอเคนะครับ อันนี้คือเซตนะครับผม Valkyrie นั่นเองนะครับ ต่อมาเนี่ยมันก็จะมีเป็นอีก 2 เซตนะครับ ก็จะเป็นเซตของโอดินนะครับโอดินเนี่ยเดี๋ยวนะแป๊บนึงผมขอดูก่อนนะครับ โอดินนะครับตัวนี้นะครับโอดินอันนี้จะเป็นเซตที่เราสามารถหาได้จากหอคอย100ชั้นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็จะเป็นเซต End Game เหมือนกันนะครับ เมื่อได้รับ damage สะสมทุกๆ 10%ของ max เลือดนะครับ Final Damage Bonus จะเพิ่มขึ้น 2.5 นาน 6 วินาที ซ้อนกันได้สูงสุด 5 ชั้นด้วยนะฮะ นะอันนี้ก็เป็นเซต damage นะครับที่ค่อนข้างรุนแรง แต่การที่เราจะได้มาเนี่ยค่อนข้างยากเหมือนกันครับ เพราะว่าทุกคนต้องไปลงหอนะครับ แล้วก็เก็บเศษโอดินทั้งหลายรวบรวมกันมากว่าจะได้เป็นชุดโอดินชุดหนึ่ง คนก็เลยยังไม่ค่อยนิยมใช้กันนะครับ และอีกเซตหนึ่งนะครับจะเป็นเซต เมอร์ฟี่นั่นเองครับ อันนี้จะเป็นเซตสำหรับการ PVP โดยเฉพาะเลยนะครับ ซึ่งเซตตัวนี้เนี่ยเราสามารถหาได้จากการเอาค่า contribution นะครับ หรือว่าค่าบริจาคกิลเนี่ยไปแลกในกิลนั่นเองนะครับ ถ้าใครที่บริจาคเยอะ ใครที่ KVM ดุดุกิลแบบอันดับสูงๆนะครับ ก็อาจจะได้มาเร็วหน่อยนะครับ เพราะว่าไอตัวค่า con เนี่ยหลักๆ ก็คือเราสามารถหาได้จากการทำกิจกรรมต่างๆในกิลไม่ว่าจะเป็นบริจาค KVM หรืออะไรก็ตามพวก Order World Gate อะไรก็เกี่ยวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ อยู่ที่เพื่อนๆนะครับว่าเพื่อนๆจะหามาใช้ยังไง แต่ง่ายสุดในสีม่วงเนี่ยตอนนี้คือน่าจะเป็นเซต Valkyrie เพราะเราสามารถซื้อเหรียญจากตลาดกลาง แล้วก็เอาไปซื้อได้เลยนะครับ เอาไปแลกได้เลย หรือว่าลงดันบ่อยๆเรื่อยๆนะครับ มันก็มาเองนะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนของทองเนี่ย อันนี้เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ได้มาค่อนข้างยาก ถ้าคุณไม่ล่าบอสแล้วดวงดี หรือคุณไม่ได้แบบเป็นสายเปย์รวยๆเนี่ย คุณก็อาจจะยังแบบ เล่นไม่ถึง อย่างผมเนี่ยก็ยังเล่นไม่ถึงของทอง เพราะมันแบบมันแพง แล้วค่าดูแลเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะหนักมากพอสมควรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยของทองนะครับ ถ้าจะเล่นเราต้องมีงบ มากพอสมควรที่จะเล่นนะครับเนี่ยแต่ว่าของทองมันจะดีอย่างหนึ่งคือมันจะมี skill เฉพาะของเขายกตัวอย่างเช่นตัวนี้นะครับขณะปล่อย skill หรือโจมตีทั่วไปมีโอกาส 10% ที่จะเพิกเฉยต่อ MDEF ของเป้าหมายก็คือทะลุ MDEF ของเขาไปเลยนะครับอันนี้แหละของทองข้อดีมันคือตรงนี้คือมันไม่มีเซตแต่มันมีความสามารถในตัวของมันเลยนะครับเนี่ยอย่างสมมติว่าผมจะถือคาถาเนี้ยนะครับผมได้แล้วไอตัว skill เฉพาะตรงนี้นะครับแล้วก็อ่ะอีกข้างหนึ่งถืออะไรดีถือโล่ไหมโล่ก็มีความสามารถของมันอีกอันหนึ่งคือมันไม่ต้องไปนั่งคิดว่าเฮ้ยจะใส่ทอง2ชิ้น3ชิ้นคือมันไม่ต้องทำแบบของขาวของฟ้าหรือของม่วงไงคือมันมีความสามารถในตัวของอุปกรณ์อยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องแบบมากังวลว่ามันต้องเป็นเซตไหมหรืออะไรอย่างนี้ครับของทองก็เลยเป็นของที่ค่อนข้าง end game นะครับ end game ที่สุดแล้วนั่นเองนะครับแต่ก็ต้องบอกว่า ค่าดูแลของทองเนี่ยก็แพงมากๆเพราะว่าวัตถุดิบในการตีบวกคุณก็จะใช้เยอะยิ่งขึ้นไปกว่าของม่วงของฟ้าอีกนะครับเพราะฉะนั้นใครที่จะเล่นของทองก็ต้องมีเงินระดับหนึ่งนะครับผมโอเคประมาณนี้ละกันสำหรับคลิปนี้นะครับหวังว่าฟังแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะเข้าใจแล้วก็ปรับใช้ได้นะครับผมคือ มาถามหลายๆคนมาถามว่าแบบเฮ้ยใช้ฟ้าดีไหมใช้ขาวดีไหมเนี่ยคือก็ตอบยากเหมือนกันเพราะว่าแนวทางของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ต้อง ทำความเข้าใจกับเรื่องอุปกรณ์ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาไปปรับใช้เป็นแบบฉบับของตัวเอง แล้วมันจะดีที่สุดนะครับเพราะว่ามันจะพอใจเรามากที่สุดนั่นเองนะครับเพราะว่ามันไม่มีอะไรที่แบบว่าเฮ้ยอันนี้ดีสุดอันนั้นโอเคกว่าอะไรเงี้ยครับผมมันอยู่ที่ว่าเราจะเล่นแบบไหนนั่นเองนะครับผมโอเคฮะก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะได้ประโยชน์ไปนะครับผมถ้าเกิดใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก channel ของ junqko นั่นเองนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมต้องขอลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ